ยกให้ยืนหนึ่งเรื่องรองเท้าร้านเหรียญทองโกดังร้านส่งรองเท้าที่ใหญ่ที่สุด รู้ไหมคะรองเท้าเป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์ที่สำคัญสำหรับลูกน้อยมากที่สุด การเลือกรองเท้าที่ดีจะทำให้เด็กๆเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระ ยิ่งถ้าน้ำหนักเบายืดหยุ่นได้ดี ลูกๆก็จะได้ทำกิจกรรมได้อย่างเต็มที่ ยิ่งพอโตขึ้นอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันนั่นก็คือ ลวดลายที่ถูกอกถูกใจบนรองเท้านั่นเอง ซึ่งหม่ามี้มั่นใจร้านเหรียญทอง เพราะแทบจะมีทุกแบบทุกแบรนด์ชั้นนำในเมืองไทย แถมยังมีให้เลือกมากถึง 3 สาขาด้วยกัน แล้วที่ถูกอกถูกใจเพียงแค่บอกขนาดรองเท้าของเด็กๆไป ก็พร้อมจัดส่งให้ทุกที่ทั่วประเทศไทยเลยค่ะ เพียงแค่นี้เปิดเทอมเด็กๆก็ได้มีรองเท้าสวยๆใส่ไปโรงเรียนกันแล้ว และแอบกระซิบว่าสำหรับใครที่เป็นพ่อค้าแม่ค้ามือใหม่ที่ต้องการจะเปิดร้านรองเท้าหรือมองหารองเท้าในราคาขายส่ง บอกได้คำเดียวเลยว่าคุณมาถูกที่แล้ว อาณาจักรรองเท้าขายส่งทุกแบบทุกสไตล์ ทั้งของผู้ใหญ่ก็ดีของเด็กก็มีเยอะ ยกให้ร้านเหรียญทองยืนหนึ่งเรื่องรองเท้า อย่างน้องละลินหม่ามี้ยังเลือกไม่ได้ก็จัดมา 3 แบบ 3 สไตล์ แล้วยิ่งน้องละลินได้ใส่รองเท้าที่สบายแถมลายถูกใจ ก็พร้อมที่จะออกไปเต็มที่กับทุกกิจกรรมแล้วค่ะสำหรับพ่อแม่คนไหนที่กำลังมองหารองเท้าดีๆหม่ามี้แปะพิกัดไว้แล้วนะ